สวัสดีเจ้าครัวคุณเอี้ยงโผล่มาที่วัดใหญ่พิศณุโลก วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ เดี๋ยวเราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยแข้งห้อยขา อุ้ยห้อยขาอย่างเดียวกับปอเนาะ ห้อยขาที่พิศณุโลกเนาะ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าว่าร้านจะเป็นแบบไหนเนาะโดยมีนางเอกมาด้วยนะคะ
มันมืดใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ
น้องพีจัดหนัก
มืดแล้วอู้บออก
จัดไปเจ้า
อีก500 เมตร
อ๋อแล้วเหรอช่อง7ช่อง3ช่อง8มา
ช่องนกเอี้ยงหกรอบ
ถึงแล้วเจ้านี่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาร้านพิศณุโลกสองแคว มาฝรั่งมา
รอลิงไม่ใช่รอเรือ
ตำนานของความแปลกนิยามของความอร่อย มีหลายช่องมาถ่ายละ ช่อง beerทริปเอ้ยช่องครัวคุณอินจะมาถ่ายพ่อง ช่อง3ช่อง7ช่อง11
ฟรีทีวีค่ะ
ฟรีทีวีแฮม ไปจัดไปค่ะ
เราอยู่เมืองพระพิศณุโลกสองแคว
ดูหน้าร้าน
Let's go
โอเด
เอาบัตรออก ห้ามเอาแบบนี่ทางขึ้นคือตรงนี้หรือเปล่า
มากินแล้วก๋วยเตี๋ยวห้อยขาพิศณุโลก เรา ออกมาจากเพชรบูรณ์นะครับ ก็มาสู่พิศณุโลกกับครัวคุณเอี้ยง
ดู มีหลายช่องมาถ่ายก่อนเราพี่เบียร์ช่องครัวคุณเอี้ยงก็จะมาถ่ายตามเปิ้ลนะ
ครับ
หลายช่องมาก
โอ้หลายช่องจริงๆครับ
ไปเราไปชิมกัน
แสดงว่าร้านเขาดังอะเนี่ย นะอยู่กับน้องพีพีของเราครับ
ระวังทางด้วย
ใช่ค่ะ
เขาบอกอยู่
นี้ ดูไป
โอ้ห้อยขาตรงนี้ครับเนี่ย
โอ้โห เมนูค่ะ เมนูเขา ไปจัดสั่งอาหารเลย แล้วไม่เห็นมีออเดอร์เลยเนาะ โอ้มายงชิดเหรอคะ
โอ้มันยงชิดลูกใหญ่มากเหมือนมะม่วงเลยอะ
โอ้ ตามหวานมายงชิดเท่าไหร่อะป้าหมี่ใหญ่ไอ้ลูกใหญ่
<laughs> ลูกใหญ่มาก
100เบียร์เส้นเล็กหมูเนาะ
มีข่าวไหม
มีไก่ก็มีนะ มี
เนื้อปลา ลอนดี้เหรอคะ
ค่ะเส้นหมี่นะคะ
เส้นหมี่หมู หมูอีกอัน
หมูไม่เอาหมู
หมูอะไรคะหมูสับหมูหมัก
หมูว่ารวม
หมูหมักก็ได้
หมูหมักอย่างเดียวนะคะ
เออกินบะหมี่นี่
แค่มะนาวด้วยนะ
มะนาว
มะนาวบะไดอ่ะ
อ่า
เจียวนี่ โตกินไปเลย รอไปค่ะ ห้อยขาไปค่ะ
อันนี้สั่งพิเศษรวมทุกอย่างที่มี
ไม่จริงค่ะ
ทะเลป่าปู
มาม่าก๋วยเตี๋ยว
หมูทุกชนิด
กะจะกินน้ำหวานกะไว้แต่แล้ว
เออ ชามละ 200
ต้องตัวเล่นนะเนี่ย
เดี๋ยวมาดูของน้องพีจะเต็มเจ้า
ฮัลโหลเนี่ยอยู่ที่เดียวกันนะ
โอ้โหน้ำอะไรบอกเพื่อนหน่อย
อันนี้ของไอเบียร์ไออย่างก็
ชามะนาว
อือหือ
ชิมก่อน
อันนี้น้ำคนเท่าเจ้า น้ำบะปีน
เปรี้ยวดี
<laughs> บะปินคือ
บะปีนคนเจียงใหม่เป็นห้องน้ำบะปีนเนาะคือมะตูม
อ่า อืมจ้ะ
มันโต ยัง
เข้มข้นแล้วก็เตี๋ยวเจ้า
ครับแล้วน้องพีสั่งอย่างเจ้า
รสชาติเหมือนน้ำมะตูม
อ้าวก็สั่งน้ำบะตุ้มเหมือนกัน
ไม่
อืม อ่ะรอไฮไลท์คือก๋วยเตี๋ยวครับ
พี่สั่งน้ำซุปบะไดเจ้ากินน้ำซุปแล้วเข้า
บ่เชื่อเจ้า
ห้อยขาแต่ละเนี่ยเลือดประจะลงตีนละ
<laughs> โอ้โห มาแล้ว
ใช่
น้องพี present หน่อยค่ะ
อันนี้ของใครไม่รู้นะฮะแต่มันจะเป็นเส้นมีเหลืองมีหมูที่จะล้ำอยู่กินได้นะ
อ๋อมีขาวของพี่เอง
กลิ่นเนี่ยกลิ่นได้
อ่ะเอาไว้ให้หน่อย ของน้องพีสั่งอย่างเจ้า
ก๋วยสแตนเลส
ว้าว
พี่สั่งน้ำซุปมาได้นะตึงบอกแล้วอันนี้ของคุณนกเอี้ยงเจ้า
บอเชื่อ
ว่าไปเลยเนี่ยรวมหมู
เอาบะใจเจ้าเนี่ยของพี่
บอกแล้วว่ารวมทุกอย่าง
รวมทุกอย่างใช่ไหมน่ากินมากเลยอ่ะ
น่ากินมาก
รวมหมูรวมทุกอย่างเส้นมีเหลืองน้ำใส
ครับอ่ะให้สาวๆมาปรุงก่อน
ชิมตอนที่ไม่ได้ปรุงก่อนพี่เบียร์
ครับ
มีบะหมี่เหลืองม
เดี๋ยวพี่ชิมก่อน แต่พี่บะปรุงอยู่แล้ว
ี ชิมค่ะพี่เบียร์
อืม
ว่ารสชาติจะเหมือนก๋วยเตี๋ยวป่ะ
อร่อยมากไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องปรุงเลยนะอ่ะ
จริง
นัวเอี้ยง
นัวนัว
อ่ะน้องพีชิมนะครับ
นัวกลมกล่อมมากเลยพี่เบียร์จัดไป
ได้ ฟินเวอร์
3 ถ้วยปะ
บรรยากาศดีครับ
ปรุงให้ก่อนนะ
ช่วงนี้เป็นช่วงเลาะกินกับครัวคุณเอี้ยงเนาะไปต่างจังหวัดเยอะมากช่วงนี้
นี่ดู พริกก็จะคั่วเบาๆ
พริกสีจะเผ็ดนะยัง อ๋อมันเป็นพริกคั่วค่ะแต่น้องพี่บอกปรุงนะ
เติมน้ำตาลอีดอีดอร่อยเนาะพี่เนาะอร่อยแบบไม่ต้องปรุงค่ะ
อืมน้ำเขา นัวมากเลยอะ
มันจะเป็นจิ้นดีนะไอเดีย
หวานหอม
ดูดูดู
อ่ะ
กรึบกรึบ
นี่ค่ะ
กินโซเลยค่ะสโมกเลยค่ะ
สมองแปลว่าอะไร
สมูกแปลว่าอย่างเอี้ยง
ยัดปากเลยค่ะ
เฮ้ยพูดเพราะๆหน่อย
เออใส่ในปากเลยค่ะ เด็ดเนาะแต่ในห้องกรุบกรุบเหรอ
อืม
<laughs> ไม่ต้องปรุงใช่ไหม
อืมพี่บอกปรุงอยู่แล้ว
อ๋อ
อืม
มาแล้วของใครเอ่ย
ปรุงก็นัวค่ะชิมสิคะ อันนี้แตรร้อนไม่หรอก
สตัน
สตัน โอ้ ป่าเป็นเฮิบเลยค่ะ
อืม ของเอี้ยงอยากได้กินเหมือนต้มยำ
ไม่น่ากินอ่ะ กินแบบต้มยำเลยอ่ะ
โห
หอมอ่ะ
อืม
ต้องชิมตอน
พี่ว่าพี่ชิมให้ดีกว่าเอี้ยงจ้า
อืม
เลดค่ะ
ตั้งแต่ปลาเดินดูมันจะ
อ่ะ
ลำอยู่
อืม
ได้หรอได้
ต้ม กะหล่ำเดียว
อร่อย ผ่านลองชิมค่ะพี่เบียร์
มันจะเปรี้ยวขนาดนั้นนะพี่บอกมากเปรี้ยวอ่ะ
อืม อ่ะ
มันของเอี้ยงลำอ่ะ
แหมต้องใส่น้ำตาลหน่อย
กินครับกินครับ
เดี๋ยวจะจิ้มให้ดูนะเจ้า ไฟห้ามกลืนน้ำลายเด้อ
อืม
ดอกผีกิบเส้นเนาะ โชว์หน่อยดิ
อ่ะโชว์หน่อยคีบโชว์หน่อย
เอาปากกว้างแค่ไหน
แม่สอนมามันคือกินออกกล้องอ่ะ
บาย
เนี่ยอะไรเดียว
ไม่เป็นไรค่ะคลิปนี้ทำเพื่อพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอเดียซูมมาใกล้ๆจะได้เห็นชัดเจน
โอ้โห
ว้าว
เส้นมันน่าอร่อยมากเลยอะ
กินกับหมูแดงไป
ดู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 
สโมก
อืมห้อง
สโมก
อืม
เอ็มชอบแบบใบยำ อร่อยเผ็ดมากคือจะต้องสลับกันแน่น่ะ
หน้ามันนัวอยู่
ครับ
เนาะ
อ่ะสาวๆหิวข้าวครับ มากันไกลนะเนี่ย
มัน
จากเชียงใหม่ไปเพชรบูรณ์ตอนนี้ขากลับแวะมาพิษณุโลก
พิษณุโลก
แล้วจะไปไหนต่อเจ้า
สมุยเจ้า
ยัง <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆก็งงหรอก
ไมโครโลกเนาะ
สมัยโกโลกคือที่ไหนอ่ะ
มันก็โลกไปโลก ชุดพร้อมโลกละ
<laughs> ชุดพร้อมรบเนาะ ชุดแมทกับพิศณุโลกมากเลยเนาะ
ก็ เปิดห้องเข้ากรม
แอบเซ็กซี่นะคะ
อืม
เปิดห้องเข้ากรมด่วน
กลมอย่างกรมราชทัณฑ์
กรมสถานห้ามเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เซ็นเซอร์ครับ
ผู้เล่นกันเด้อ
ถ้าบอกอูเนาะรัฐบาลอ่ะช่วงนี้รัฐบาลวุ่นวายอยู่
เออ
อร่อยมากพี่เบียร์ลองมากิน
จ้ะ อ่ะกิน
ปกติพี่จะแบบปรุงอยู่แล้วไงน้ำมันนวลนี้ได้ละ
เหมาะกับช่วงนี้ตัว
ครับ
นั่นไอเบียร์โดนกินแล้ว
โดนกินละของเราเป็นเส้นหมี่ขาวครับ
อร่อยอยู่ เนื้อขาวอร่อยมาก
อืม
ปรุงแล้วอร่อยเวอร์
อืม
อันนี้ปรุงแล้วเหรอ
อร่อย แต่แค่น้ำตาลเอง พี่ส้มแบบใส่
อันนี้มันเหมือนบาทอะ
ไม่ใช่ ถ้วยสำหรับการร้อนเมื่อกี้จับอย่างนี้นึกว่าร้อนไม่ร้อนเลยค่ะ
อ๋อเออแต่ทูตเขาแปลกนะเพิ่งเห็นเออเพิ่งสังเกตเป็นเงินอลูมิเนียมไปนี่
สแตนเลสเจ้ามันจะเงิน
สแตนเลสโอเค
มีขาวอร่อยมากน้ำใสน้องจิ้มน้ำปี
สแตนเลส
หัว
ครับ
มันปรุงอ่ะเอียงมันปรุงส้ม
เอากันน้ำห้ามเอาครัวไป
จีจังนะอีก
อร่อยมาก จัดไป
ความพีรำสุดแล้ว
ชมผู้ชายไปเรื่อยๆดูค่ะ
ครับ ดูแล้วฮะ
ไม่มีผู้ชายสักคน
มีสักคน
บริการดีฮะ <laughs> อ่ะไปสาวกินต่อครับเนี่ย
พี่ถือให้ไหม
ให้เบียร์มากินเอาให้เบียร์นั่งยืนกินมั้ย
เอาอะไร อ๋อให้เรายืนกินเหรอ
มันมืดอ่ะ
เมิดมาเนี่ยมาบนให้
ตรงนี้แสงเข้า
ใช่
ขึ้นมาแหละ
ไม่เป็นไร
ขึ้นมาเลย
ไม่เป็นไรขอชิมน้ำหน่อย
เนี่ยแสง
อืม นัวมากเลยอ่ะ
นั่น ขอแบบฟืดอ่ะ
อันนี้แบบร้อนแรงมากเลยอ่ะ อืม
ย้อนแสงจะมืดหน่อย
อืม
ขึ้นมาค่ะขึ้นมากินด้วยกัน
ครับ
ฟังเสียงนะคะ
สำรวมเลยค่ะ คุณผู้หญิง
เสียงอย่างอะยัง
คุณกฤษพิษพงศ์อัครมณีจิตรัชชากรุณากินก๋วยเตี๋ยวให้มีระเบียบแล้วก็ไม่มีเสียงนะคะ
ใครกินอย่างดังจนเนาะ เธอจะไปบอกชื่อเธอรู้ได้ไงเป็นฉัน
ฉันจำได้
เอาตายแล้ว
บังคับให้ฉันท่องมาตั้งแต่เปลี่ยนชื่อค่ะ คนนี้ยังโสดอยู่นะคะ
เอาแล้ว
เอาละค่ะ
หมูหมูอย่างก็หมูมัก
หมูหมัก
เอาเหือก็
บ่เอาค่ะหมาหมักหมูเพราะว่าเรามีหมูอยู่ข้างๆแล้ว อ้าวหัวใจเธอเธอเหลือเธอใหญ่ละหมูก่อน
มันมีอายุแล้ว เออตายแล้ว เอี้ยง เขาห่างกันสักพัก
ห่างกันสักพักห่างกันสักพัก
เป็นยังไงพ่อไอเบียร์
อร่อย
อันนี้รำมาก
อ้าวของเราน่ะ
น้ำใสอ่ะ น้ำเท็ดเดี๋ยวจะกินกัน
เราจะเอานี่ของเรา
มาสั่งนี่ผมลอมบอ
ไม่เอาเรากินไม่หมด
เอียงเอียงอันนั้นของเอียงอันนี้ของไอเบียร์
ใช่
น้ำเทสอ่ะพี่กินมาได้อ่ะต้องมีผู้เสียสละให้ผู้หญิงแน่ Ready and gentleman
บัจจะไม่ใครกินเพชรสักคนแต่มันนัวน่ะแต่พี่บอกมัก
น้ำใส่เอา
อร่อย
ส้ม
ผมกินได้พอแล้ว
เฮ้ยมันล้ำมากเลยนะพี่น้ำใสเนี่ยมันแบบได้กินของน้ำกระเทียมแล้วก็ โคเนี่ยความกรอบของหมูเนี่ยแค่หมูตรงเนี้ยเลิศเดี๋ยวฟังเสียงนะคะ
แต่ไหนถ้าบอกมีแค่หมูนี่จะกินแบบบะลำละ โอ้ปลากินนกแก้วอีก
สุดยอดต้องมากินเจ้า หน่อยเนาะ
อร่อยครับ
อยากไปด้วย ร้านก๋วยเตี๋ยวแสนอร่อยเนาะ อร่อยมากโดยเฉพาะน้ำใสอร่อยที่สุดที่ชิมมานะคะ ขอบคุณนะเจ้าที่ติดตามช่องเอี้ยงเสมอมาเนาะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครัวคุณนกเอี้ยงไตเนอร์ ล่าสุดนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นชื่อช่องใหม่เนาะกำลังคิดโลโก้อยู่
ร้านอีนกเอี้ยงเจ้า
เจ้า
คิดชื่ออยู่ใครที่มีคอนเซปต์ชื่อที่มันตลกตลกแล้วก็สั้นๆได้ใจความก็
คิดชื่อเธอแล้ว
คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เนาะก็ขอขอบคุณ คุณหญิงกฤษพิษพงศ์อัครมณีจิตรัชชา
อู้ล่มล่ม
มากๆเลยนะคะ ที่มาเป็นผู้มีแขกผู้มีเกือก
โดนบังคับ
โดนบังคับ
เอาใกล้ๆเนี่ยโดนบังคับ
มาได้ข่าวว่าตั้งแต่มาทริปนี้คือไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยใช่ไหมคะ
มันเป็นรัฐบาล เป็นเงินกรมสี เนาะ โดนบังคับมา
ค่ะขอบคุณเจ้า
บัจเจเต็มใจสักหน่อย
ดอก
บาย
ไปละ
บายบาย
โอ้โห เกลี้ยงครับไม่เหลือเลย นี่ก็เกลี้ยง อันนู้นล่ะ
โอ้อันนี้เบลือน้ำสักยศเจ้า
เกี้ยงเจ้านี่เป็นห้องน้ำเจ้า
<laughs> โอ้โห
สังเกตการกินอันนี้เหลือน้อยที่สุด
ครับ